ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยภารกิจหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือตั้งเป้าหมายว่าปีหน้าหรือปีต่อๆไปนับจากนี้จะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้าง ส่วนใหญ่แล้วก็ได้แค่ตั้ง แล้วจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเหมือนไฟไหม้ฟาง พอปีใหม่มาถึงประมาณ 2 ปีเนี่ยเราก็จะลืมทุกสิ่งที่เราเคยตั้งเป้าหมายไว้แล้ว วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้อง แล้วเรายังคงรับผิดชอบที่จะทำเป้าหมายนี้ให้กลายเป็นจริงด้วยทำ5ขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นที่1เนี่ยเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีลักษณะเฉพาะตัว แต่มีความหมายกับคนอื่นด้วยนะ ชัดเจนว่าเราต้องการบรรลุเรื่องอะไรบ้างในสิ้นปีหน้าในอีก3ปีในอีก5ปีข้างหน้า ระบุให้เราเห็นภาพเลยนะอย่างเช่นสมมติว่าเราระบุเป็นเรื่องของรายได้เดือนธันวาคมปีหน้าเนี่ยต้องมีรายได้ 100,000 บาท มองเห็นภาพเงินเข้าบัญชีเรา แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนนี้เรียบร้อยแล้วมีเสียงบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำได้ฉันรายได้บรรลุ 100,000 ต่อเดือนละเป้าหมายที่ชัดเจนมองปุ๊บต้องได้ feeling ได้อารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่เป้าหมายที่คนอื่นขอให้เราทำมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวที่เราปรารถนา เมื่อมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวเนี่ยเราจะมีไฟที่จะทำให้มันเป็นจริง ในขณะเดียวกันเป้าหมายนั้นต้องไม่ใช่เป้าหมายที่เห็นแก่ตัวได้อยู่คนเดียว สิ่งที่เราทำออกไปจะต้องมีประโยชน์กับคนอื่นด้วย คนอื่นก็จะสนับสนุนเราทำให้เป้าหมายของเราเป็นจริงได้ ข้อที่2เนี่ยเราต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่าต้องการอะไรจริงๆมันมีคำพูดบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากระหว่างความชัดเจนของสิ่งที่คุณต้องการจริงๆกับสิ่งที่คุณได้จริงอ้าวแล้วตัดสินใจต้องการอะไรจริงๆเนี่ยมันต้องระบุเวลาและระบุเรื่องราว อย่างเช่นสมมติว่ามิถุนายน 2566 เราจะมีเงินเก็บ 200,000 บาท ระบุชัดไปเลย มิถุนายนปีหน้าเราจะพัฒนาความรู้ความสามารถในเรื่องอะไรบ้าง เช่นความคิดแบบเชิงวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะต้องอัปเกรดเพิ่มขึ้น มีเรื่องไหนที่เราต้องเรียนรู้เพิ่ม ระบุเป็นเป้าหมายชัดเจน เรื่องของสุขภาพในปีหน้าเราจะดูแลน้ำหนักให้อยู่ในน้ำหนักตัวเท่าไหร่ มีความแข็งแรงระดับไหน ตั้งเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน และเรื่องความสัมพันธ์ล่ะ เราจะกระชับความสัมพันธ์กับใคร เราจะสร้าง network ที่มันส่งเสริมซึ่งกันและกัน ขยายไปในวงไหนบ้าง พวกนี้คือเป้าหมายที่เราต้องตัดสินใจว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คนส่วนใหญ่กำหนดเป้าหมายไว้ แต่ไม่ได้กำหนดเวลา ไม่ได้ระบุตัวชี้วัดที่ชัดเจน มันก็จะเหมือนกับแค่ความอยากได้ ความอยากได้กับความต้องการจริงๆเนี่ยพลังงานมันต่างกันเยอะเลย เราแค่อยากได้มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามมา แต่ถ้าต้องการจริงๆเกิดจากเป้าหมายที่ชัด แล้วมีเหตุผลเพียงพอด้วยนะ มันมีความหมายยังไง มีคุณค่ายังไงกับชีวิตเรา ถ้าความหมายมันมากพอ คนก็จะมีพลังในการขับเคลื่อนทำเป้าหมายนั้นให้เป็นจริง ข้อต่อมาข้อที่3นะครับ ระบุให้ชัดเจนว่ามีอะไรบ้างที่ เราต้องเปลี่ยนแปลงทุกคนจะมีจุดที่เราอยู่ในวันนี้แต่เป้าหมายที่เราตั้งเราต้องเคลื่อนไปสู่ความก้าวหน้าระดับถัดไปการที่เราจะก้าวหน้าระดับถัดไปเราจะเป็นคนเดิมไม่ได้เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเช่นความคิดความอ่านความรู้ความเข้าใจปัญหาการแก้ปัญหาการฟื้นฟูพลังการปฏิสัมพันธ์การเชื่อมสายสัมพันธ์อุปนิสัยโน่นนี่นั่นที่จะต้องเปลี่ยนความสามารถที่ต้องยกระดับมันต้องกางออกมาชัดๆว่าสิ่งนี้แหละที่ต้องเปลี่ยนเมื่อเรารู้ว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรและเต็มใจที่จะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนเนี่ยมันจึงมีองค์ประกอบที่สำคัญของการทำเป้าหมายให้เป็นจริงข้อต่อมาข้อที่4นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังแห่งความศรัทธาและการยืนหยัดเมื่อเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ยรู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแต่การเปลี่ยนแปลงต้องพร้อมกับการลงมือทำที่นานพอจนเห็นผลลัพธ์ด้วยซึ่งการที่คนคนหนึ่งจะยอมอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงขยาย comfort zone ละลอกแล้วละลอกเล่านะมันต้องมีพลังศรัทธาต่อเป้าหมายพลังศรัทธาต่อสิ่งที่เราเลือกทำแล้วพลังศรัทธาต่อตัวเองว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่ามีความหมายที่ยิ่งใหญ่เมื่อเราเรียกพลังศรัทธาให้ตัวเองได้เนี่ยพลังความรู้สึกพร้อมที่จะทำให้มันบรรลุผลมันจะแรงกล้าพอแรงกล้าปุ๊บเราจะมีพลังแห่งการยืนหยัดเมื่อใช้นิสัยการยืนหยัดทำซ้ำแล้วก็ไปต่ออีกเนี่ยในที่สุดจากการที่เราเริ่มต้นที่จะเข้าใจกลายเป็นเราเริ่มต้นที่จะทำได้พอทำได้ได้บ้างไม่ได้บ้างพอได้ปุ๊บกำลังใจฮึดขึ้นมา yes I can ขึ้นมาแล้วก็ไปทำต่ออีกจนกลายเป็นอยู่ในระดับที่เชี่ยวชาญกว่าคนอื่นเชี่ยวชาญกว่าคู่แข่งที่แข่งกันกับเราในตลาดเดียวกันเนี่ยถึงตรงนั้นเราก็จะเป็นตัวเลือกที่ชัดเจนแล้วในที่สุดเป้าหมายของเราก็จะเป็นจริงข้อสุดท้ายข้อที่5นั่นก็คือเรายังคงต้องเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำซ้ำเป็นวงจรที่ไม่รู้จบสิ้นการทำซ้ำหมายถึงว่าทำซ้ำตั้งแต่ต้นนะนั่นคือทุกครั้งที่ลงมือทำมีการเรียนรู้ลงมือทำเสร็จก็มีการเรียนรู้เพิ่มเติมที่ไม่ใช่เรียนรู้จากประสบการณ์อย่างเดียวมีการฟังคลิปเข้าสัมมนาอ่านหนังสือพูดคุยปรึกษากับโค้ชที่เก่งๆกระบวนการนี้หล่อหลอมเข้าไปจากนั้นก็ลงมือทำได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างไอ้ที่ติวกันมาอยู่ในภาคสนามจริงอาจจะไม่ได้ผลก็กลับไปติวใหม่จากภาคสนามเอากลับมาในห้องเรียนห้องสั่งสมปัญญาแล้วก็กลับไปทำซ้ำทำซ้ำมันอาจจะทำซ้ำประมาณ50รอบแล้วก็ได้ผลก้าวหน้าอีกระดับหนึ่ง100รอบก้าวหน้าอีกระดับหนึ่งทำต่อเนื่องเนี่ยในที่สุดความฝันเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราก็จะเป็นจริง